คำถามแรกนะครับ พูดถึงภาพรวมในการแข่งขันนัดนี้หน่อยครับ
ครับต้องยอมรับนะครับในรอบแชมเปี้ยนลีกโดยสภาพของทีมแล้วก็คือวันนี้เจอ มหาสารคามตรงนี้นะผมถือว่าไม่ธรรมดาโดยเฉพาะนักเตะต่างชาติของเขาก็คือเกรด A เลยแหละที่มา สู้กับแม่โจ้วันนี้นะครับส่วนแม่โจ้ยูไนเต็ดก็ผมบอกแล้วก็คือทีมสปิริตเราไม่มีซุปเปอร์สตาร์ นะครับเราช่วยกันเล่นเราช่วยกัน ทุกตำแหน่งที่มีหน้าที่ลงไป 11 คนที่ลงมีหน้าที่ลงไปทำหน้าที่ในสนามตรงนี้นะครับเนาะ ก็ครึ่งแรกอ่ะ เรานำ 2-0 ซึ่งเราก็ไม่ได้ประมาทนะที่จะลงไป ครึ่งหลัง แต่พอครึ่งหลังไม่เข้าใจว่าน้องเขาเสียสมาธินะครับเด็กๆเราเสียสมาธิก็5 นาทีแรกก็โดนมา2 ลูกเสมอ 2-2 ตรงนี้ ก็คือต้องยอมรับคุณภาพของนักเตะต่างชาติของมหาสารคามตรงนี้ว่าค่อนข้างจะเหนือกว่านักเตะเรานะครับแต่ด้วยความเป็นทีมเวิร์กนะครับเป็นทีมเวิร์กของแม่โจ้ก็สู้กันตรงนี้ได้แล้วก็ กลับ ขึ้นนำพวกเรา 3-2 แต่ก็เราก็ สู้จนว่ามาตีเสมอได้ 3-3 ก็ต้องยอมรับน้องๆเราวันนี้สู้เต็มที่แล้วครับกับ1แต้มในบ้านวันนี้ก็ถือว่าไม่เสียหายกับเจอทีมใหญ่ขนาดนี้ครับผม
ครับ พอใจกับผลการแข่งขันในนัดนี้มากแค่ไหนครับ
ครับก็ทำการบ้านไว้ว่าอย่างน้อยเราต้องมี1แต้มนะครับแต่พอเล่นไปครึ่งแรกเราเหมือนที่ผมกล่าวมาว่าเราไป 2-0 นะมันเราหวังถึง3แต้มละนะครับแต่ก็ด้วยศักยภาพและด้วยคุณภาพของเกรดนักเตะนะครับผมว่าเขาดีกว่าเรานะครับแต่เรา ทีมเวิร์กตรงเนี้ยที่เอาไปสู้กับเขาก็พอใจครับกับ1แต้มกับเจอมหาสารคามวันนี้ครับผม
ครับ ฝากอะไรถึงแฟนคลับชาวคาวบอยที่มาเชียร์ทั้งในสนามและก็ทางบ้านหน่อยครับ
ครับก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณแฟนบอลอุลตร้านะครับที่ติดตามเรามาเชียร์เราทุกแมตช์ในบ้านนะครับ ขอบคุณ แฟน ชาวคาวบอยทุกท่านที่มาเชียร์ในสนามวันนี้นะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับเห็นวันนี้เต็มถึงมันจะอยู่ไกลแต่แฟนบอลก็คงได้ใจวันนี้ฟุตบอลเล่นกันมันก็ขอบคุณนะครับขอบคุณชาวจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนชาวดอยสะเก็ดนะครับที่มาเชียร์พวกเราและให้กำลังใจพวกเราเรายังเหลือโปรแกรมอีก4นัดก็ เชียร์พวกเรากันต่อนะครับพวกเราจะสู้แบบนี้ไปทุกแมตช์นะครับ ก็ให้กำลังใจทีมแม่โจ้กันต่อไปนะครับขอบคุณครับ